เยอะจริงๆ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะทำการทดลองนะครับอันนี้คือต้นเป้งนะครับ นี่คือต้นเป้ง เป้งตัวผู้นะครับอันนี้เป้งตัวผู้ อันนี้เราผสมเรียบร้อยนะครับผสมแล้ว ทั้งหมด ห้าจันหกจันนะครับห้าหกจันที่ผสมแล้วนะครับ และอันนี้อันเล็ก สำหรับอันเล็กนี้นะครับเราจะเอาเป้งนะครับเอาเกสรเป้งนะครับมาผสม อันนี้เป็น บาฮีอิหร่านนะครับ บาฮีแลบอิหร่าน เราจะทดลองดูนะครับว่าเกสรเป้งมาผสมกับอินทผลัม มันจะติดไหมนะครับได้ผลหรือเปล่า นี่เกสรเป้งนะครับ ที่เราเก็บไว้ สำหรับนี้เกสรอินทผลัมนะครับที่เราผสมทั่วไป นี่เราจะเอาใส่ถุงพลาสติกนะครับ ที่จะผสม อย่างนี้เลยดีกว่านะครับถุงนี้เลย ทั้งถุงเลย ฉีดน้ำสักหน่อยนะครับ เกสรเป้ง โอ้โหเยอะเลย เยอะมาก เก็บไว้นี่ก่อน เยอะเกิน กระจาย เราติดตามดูนะครับว่าเขาจะติดหรือเปล่า สำหรับ บาฮีแลบอิหร่าน กับ จันเป้งนะครับเกสรเป้ง